นี่ไม่ใช่กระทง ถ้าเจอแสงแบบนี้เข้า ห้ามลงไปเก็บเหรียญนะครับ เพราะนี่คือตาของอลลิเกเตอร์ที่กำลังลอยคออยู่ในแม่น้ำ ตาของสัตว์ตระกูลจระเข้มันดวงใหญ่ สะท้อนแสงเป็นสีแดงเหมือนเปลวไฟในตอนกลางคืน และถ้าใครไปลอยกระทงแล้วเห็นดวงไฟลอยมาคู่กันเนี่ย อย่าเพิ่งรีบเขินว่าลอยแล้วจะมีเนื้อคู่เหมือนเขานะครับ นั่นอาจจะไม่ใช่กระทงก็ได้ ในตอนกลางคืน ตาของพวกนักล่ามันจะสะท้อนแสงเป็นพิเศษ เพราะมันชอบล่าสัตว์ในช่วงเวลาที่มีแสงน้อย ดวงตามันเลยถูกพัฒนาขึ้นมาให้รับแสงได้ดีในเวลากลางคืน และตาสีแดงเองไม่ได้หมายความว่าเป็นนักล่าเสมอไป เช่นกระต่ายก็มีสีแดง แต่เราควรระวังสีอื่นด้วยเหมือนกัน เช่นหมีมีตาสีเหลือง ส่วนเสือมีตาสีขาว จระเข้กับอลลิเกเตอร์มันล่าเหยื่อด้วยวิธีการซุ่ม มันสามารถลอยคอนิ่งๆกลางแม่น้ำได้นานโดยแทบไม่ต้องขยับร่างกายเลย เพราะมันมีกล้ามเนื้อข้างปอดที่สามารถดึงได้แม้กระทั่งตับตัวเอง เพื่อขยายพื้นที่ปอดให้พองเป็นลูกโป่ง ส่วนปลาทองใครพองเป็นลูกโป่งต้องขวดนี้เลยครับ กินแล้วขับลมดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าแถวบ้านเห็นคนมาลอยกระทงเยอะก็อย่าเพิ่งรีบลงไปเก็บเหรียญเขานะครับ ไม่ว่าจะร้อนเงินขนาดไหนก็เถอะ ต้องดูให้ดีซะก่อนว่าไฟแดงๆนั่นใช่เปลวไฟแน่ใช่ไหม หรือเห็นน้ำนิ่งเป็นแผ่นวุ้น ข้างล่างอาจจะมาเป็นตอนๆก็ได้ อย่าโลภจนเอาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ สุดท้ายคืนนี้ใครโสดก็ขอให้กระทงพาลอยไปเจอเนื้อคู่ วันลอยกระทงปีหน้าจะได้ไม่เหงา ไม่ต้องมานั่งดูคลิปชาวบ้านแบบวันนี้ สวัสดีวันลอยกระทงทุกคนครับ